ไปน้องอายไปก่อนเด้อมากอดเจ้าบ่าวนะ
โอ้ยฮักอ้ายแฮงแฮงครับติดตามอ้ายตลอดมัก
โอเค นี่เอ้ยอายเพิ่นมาซอยหลายคนฮัลโหลครับสั่งพวงหรีดนะครับผมซองดูฮีหนึ่งครับบริษัทสมานบิสเนสกรุ๊ปหนึ่งครับผมแม่น้ำหนึ่งหนึ่งครับอีก40นาทีผมจะเข้าไปเอาเด้อครับเด้อครับครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผมพี่น้องสุขุมสุขคนครับอยู่ในช่องของซองดูฮีเนาะครับเนาะมื้อนี้ต้องบอกว่าตลกบ่ออกนะครับมื้อนี้ผมพร้อมทีมงานซองดูฮีนะครับสิเดินทางไปเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมให้กับน้องของแม่นาวินเนาะครับเนาะยูทูบเบอร์ใหม่นะครับน้องนาวินนี่เป็นคนที่กตัญญูหลายคนเคยติดตามคลิปของน้องนะครับบ่ว่าสิเป็นใน TikTok หรือว่าใน YouTube เนาะครับเนาะคลิปของน้องก็จะมีคลิปกินข้าวกับแม่นะครับนั่นคือแม่จ๋าแม่จ๋านี่เป็นแม่ของน้องนาวินนะครับซึ่งได้เสียชีวิตการเสียชีวิตของแม่จ๋านี่เกิดจากการฉีดวัคซีนนะครับคือจังซี่ครับก็คือว่าผมได้โทรไปสอบถามน้องนาวินว่าเอาเป็นหยังแม่คือเสียทั้งที่แม่ก็ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่น้องได้ให้ข้อมูลผมมาว่าแม่เนี่ยเป็นคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้ตามปกติไม่เฮ็ดคลิปกับน้องได้ปกติแต่มื้อนึงแม่ของน้องนาวินนี่ก็คือแม่จ๋าเนี่ยได้ไปฉีดวัคซีนซีโนแวคไปฉีดแล้วกลับมาเกิดอาการไข้คัดเนื้อคัดตัวไม่สบายจนกระทั่งผู้เป็นลูกชายก็คือน้องนาวินเนี่ยก็ได้นำแม่ไปส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาแต่อาการของแม่ก็ไม่ดีขึ้นครับทรุดลงตามลำดับสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็เสียชีวิตถึงที่สุดครับถามว่าความผิดนี่มันเป็นความผิดของผู้ใดมันเป็นความผิดของรัฐบาลบอมันเป็นความผิดของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองบอถ้าจะบอกว่าเป็นความผิดของรัฐบาลก็ว่าได้นะครับเพราะนำวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพมาฉีดให้กับประชาชนทั้งที่รู้ว่าฉีดแล้วมีคนตายควรที่จะหยุดฉีดได้แล้วนะครับถามว่าซีโนแวคเนี่ยมันมีคุณภาพไหมมันมีคุณภาพครับแต่มันมีคุณภาพต่ำหากเสียชีวิตตั้งแต่คนหนึ่งขึ้นไปเนี่ยควรที่จะหยุดได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้องนาวินถือว่าโชคร้ายแห่งนะครับผมโชคร้ายที่ได้เสียคุณแม่ไปตอนที่ตัวเองกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวตอนที่ตนเองกำลังมีชื่อเสียงย้อนกลับไปเมื่อ3ปีที่แล้วผมคิดถึงชีวิตของผมเองนะครับซึ่งผมก็ได้เสียคุณแม่ไปกรณีเดียวกันกับน้องนาวินเลยเพียงแต่ว่าคุณแม่ผมไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับคือตอนที่ตัวเองกำลังมีชื่อเสียงกำลังสร้างเงินสร้างทองกำลังสร้างครอบครัวกำลังนำพาครอบครัวไปสู่ความเจริญความสำเร็จกำลังนำพาครอบครัวพ้นจากความจนก็ต้องมาสูญเสียแม่หลายคนที่เคยสูญเสียแม่ในเหตุการณ์แบบนี้นะครับยกตัวอย่างเหมือนพี่แพรวพราวเหมือนกันแพรวพราวแสงทองก็เสียคุณแม่ตอนที่ตัวเองกำลังจะมีจะเป็นกำลังจะประสบผลสำเร็จเหมือนกันก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องนาวินด้วยอ้ายคนหนึ่งที่เคยสูญเสียคุณแม่ไปในลักษณะแบบนี้มันเจ็บปวดมากที่เราต้องสูญเสียคุณแม่ในเวลาที่เรากำลังจะประสบผลสำเร็จแล้วไม่มีคนคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเราเมื่อเวลาเราประสบผลสำเร็จคนที่เราอยากให้อยู่ข้างๆกลับไม่อยู่กับเราแล้วนะครับน้องนาวินเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูนะครับซึ่งผมก็ติดตามคลิปน้องมานานนั่นแหละนะครับกินข้าวกับแม่จ๋าวันนี้ผมจะเดินทางไปเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมคืนที่2กับทีมงานนะครับแล้วก็มีแม่น้ำหนึ่งซึ่งเคยร่วมช่วยเหลือกับผมมาไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือคนไข้โควิดกลับมารักษายังภูมิลำเนาฟรีแม่น้ำหนึ่งก็รู้สึกสงสารน้องก็เลยโทรมาหาผมบอกว่าเอาพี่ซองงั้นก็พี่หนึ่งฝากเงินไปให้น้องนาวินได้ไหม100,000 บาทเอาไปให้เป็นทุนการศึกษาวันนี้ผมก็เลยกดเงินมานะครับ100,000 บาทแล้วก็จะมีเงินของผมอีกส่วนหนึ่งมอบให้กับน้องนาวินเป็นทุนการศึกษาเด้อน้องเด้อจากนี้ไป นะครับผมเชื่อเสมอว่าวิญญาณของแม่จ๋าและก็คุณงามความดีความกตัญญูของน้องนาวินเนี่ยจะส่งน้องถึงฝั่งฝัน จะส่งน้องให้ถึงความเจริญแน่นอนมื้อนี้เฮ้าครับผมในฐานะที่เป็นยูทูบเบอร์นำกัน แล้วก็เป็นคนอีสานเหมือนกัน และที่สำคัญก็คือสงสารน้องนะครับสงสารน้องมาก น้องเป็นคนกตัญญูกตัญญูถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ นะครับมื้อนี้ครับแม่น้ำหนึ่งครับฝากเงินผมมา100,000 บาท ผมกดเป็นเงินสดมาเรียบร้อย จะไปมอบให้กับน้องนาวินเป็นทุนการศึกษาและบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่นะครับ หลังจากนี้น้องนาวินขาดเหลืออะไรนะครับ พวกพี่ๆทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือน้องตลอดให้น้องทักมาหาอ้าย ตอนนี้เขาใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับในการนั่งรถแล้วก็ขับรถมาจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอโขงเจียมนะครับอำเภอโขงเจียมก็อยู่ไกลจากจังหวัดศรีสะเกษที่ผมมาเนี่ยจากบ้านผมก็ประมาณสัก เกือบ 200 โลนะครับผมเดินทางมาฮอดแล้วครับ ที่นี่เขาจะสวดพระอภิธรรม 17 นาฬิกานะครับ ก็อาจจะเลทรอเรานิดนึงเพราะว่าวันนี้เราเป็นเจ้าภาพนะครับผมหลังจากฟังสวดพระอภิธรรมเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะมอบเงินให้น้อง นะครับซึ่งเป็นเงินของแม่น้ำหนึ่งที่ฝากมานะครับ100,000 บาท แล้วก็เป็นเงินส่วนตัวผมอีกจำนวนหนึ่ง นะครับผมมอบให้เป็นทุนการศึกษาในการใส่ชีวิตต่อไปนะครับน้องเป็นตะลือตนนะครับเนาะเพราะว่า เป็นเด็กที่กตัญญูนะครับกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับกำลังเขาเรียกว่า ชีวิตกำลังพลิกผันมาทางเป็นยูทูบเบอร์ นะครับผมกำลังแบบว่ากำลังได้ดีอ่ะแต่ต้องมาเสียคุณแม่ไปนะครับนี่ครับเดินทางมาฮอดแล้วครับบ้านของน้องนาวินครับผม อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ต้องใส่แมสไหมเนี่ย
ก็ต้องใส่แมสนะครับเบื้องต้นนะครับพี่น้องเดี๋ยวใส่แมสแล้วก็มอดเอาพวงหลีดลงได้ ครับผมนี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศอยู่บ้านของน้องนาวินคืออำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้ผมซองดูฮีกับบริมาแค่ผู้เดียว ยังมีแบบพี่ดาวติ๊กต็อกจากไสก่อนเฮ้ยมันนี่เบิ้ง ใครผู้ใดเคยเบิ่งคลิปเพิ่นนะครับสองคนนี่เอามานี่มานี่เพิ่นมานํครับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม
ยังก่อช่องยังก่อ
แม่ย่าลูกสะใภ้
อ๋อเปิดอันนี้ให้เปิดนี่คุณนากันเลยพอดี นะครับเปิดกตามกันมาซอยเหรียญน้องเนาะ
ครับผม
นะครับตอนน้องมีความกตัญญูเดี๋ยว ก่อนมันสีคำเดี๋ยวผมสิ เดี๋ยวเงินในรถก่อนนะครับเอามามอบให้น้อง100,000 บาทนะครับเนาะบ้านน้องอาจจะเข้ายากแน่เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างที่จะชนบทก็คืออำเภอโขงเจียมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ครับนี่ก็เป็นเงิน 100,000 บาทจากแม่น้ำหนึ่งนะครับผมและก็เงินสดของผมอีกจำนวนหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวสิมอบให้น้องเป็น ทุนการศึกษานะครับในการที่จะต้องดำรงชีวิตต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปมอบเลยนะครับแล้วก็หลังจากมอบเสร็จก็จะเดี๋ยวเป็นเจ้าภาพให้วันนี้เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมให้ไปะเดี๋ยว มอบเงินให้น้อง เงินจำนวนนี้เด้อเป็น แม่น้ำหนึ่งฝากมาครับผ่านทางอ้ายแล้วก็มีของอ้ายจำนวนหนึ่งนะครับมอบให้น้องไว้ต่อยอด
ครับผม ครับ
ชีวิตนะสู่ต่อไปแล้วก็ จัดงานให้แม่ให้แล้วเนาะ ให้แล้วนะครับก็เพิ่นฝากมาเป็นทุนการศึกษาส่วนที่อ้ายเคยบอกไปว่าขามันขาดเลยหยังกะ โทรมาหาอ้ายได้ตลอดเด้อสู้เด้อ
ครับอ้าย ครับผมขอบคุณครับผม
นี่ ครับเก็บไว้ใช้
ครับผม
สู้ๆเด้อ
เอ้ยแม่จ๋าตอนนี้ไอ้ซ่องมันเดินทางมาฮอดแต่เด้อครับผมมาเพิ่นว่าเพิ่นสิมาก็มาอีหลีนะครับผมก็ เพิ่นมาทีมงานเพิ่นมาหลายผู้หลายคนที่เพิ่นที่เคยคอมเมนต์แม่จ๋าเพิ่นก็มาเบิดทุกผู้ทุกคนละเด้อมาฮอดบ้านฮอดงานเฮาละเด้อครับแม่จ๋าครับผม
ความกตัญญูของน้องนะครับได้สำเร็จผลแล้วนะครับที่ได้กระทำไว้กับมารดาผู้ให้กำเนิดนะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้พี่น้องทุกท่านจะเห็นว่าหลายท่านเดินทางมาซอยมื้อนี้ผมได้นำเงินนะครับจำนวน 100,000 บาทนะครับมามอบให้น้องเป็นทุนการศึกษาและก็เงินจำนวนหนึ่งนะครับที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพจนกว่า ร่างสรีระสังขารของคุณแม่ของน้องนาวินนะครับสี่ฌาปนกิจเนาะครับเนาะ เขานี่ก็ให้พี่น้องเพิ่นกินซะเนาะเดี๋ยวทีมงานอาจจะไปกิน
ในนามของ คุณพ่อจันทศิลทองกับน้องนาวินนะครับขอกราบขอบพระคุณ
คิดว่าสิไปหาไอ้เจ้านี่ พอมันไก่เด้อ
ครับผม
อาจสิได้ออกโตเดินทางไปก่อนให้พี่น้องเพิ่นกินเขาวซะเนาะสู้ๆเด้อ
ทีมงานนะครับ ซองนี่นะครับ หลายๆยูทูบเบอร์นะครับที่มาซอย
สู้ๆต่อไปอย่าท้ออย่าท้ออย่าท้อเฮาเฮ็ดดีทำดีมาตลอดเฮาก็ได้ดี
ผมเองก็ขอ ฝาก
เด้อสู้ๆไปน้องอายไปก่อนเด้อมากอดเจ้าบ่าวนะ
พี่น้องนะครับ ติดตาม
โอ้ยหักอายแห้งเนี่ยครับติดตามอายตลอดมัก
โอเค นี่เอ้ยอายเพิ่นมาซอยหลายคน
นี่
ครับ
อ้ายนาวิน
อ่ะ
Channel นะครับ
ไปสิได้ไปเด้อครับบัดนี้ครับ
เดินทางปลอดภัยทุก
ครับเดินทางเด้อครับเด้อครับครับผม
คน